สวัสดีค่ะ อัจฉรา ชาแนล สอนตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีเจาะกระเป๋าหลอกนะคะ เป็นกระเป๋ากางเกงข้างหลังนะคะ จะเป็นหลอก จะนี่นะคะ จะล้วงไม่ได้นะคะ จะเป็นหลอกเอาเนาะ เพราะว่าไม่ต้องใช้ด้านหลังนะคะ กระเป๋าก็เลยเย็บหลอกธรรมดาก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เราก่อนอื่นเราก็จะวัดนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ กระเป๋าตัวนี้เราจะวัดประมาณ4 นิ้วนะคะ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ 4 นิ้วนะคะ เราก็วาดลงไปในแพทเทิร์นเนาะกลิ้งออกมาเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำผ้าวีละเน่นะคะ มาอัดกับผ้าตัวที่เรามาเจาะกระเป๋าเนาะเราก็จะใช้ประมาณเนี่ย10 เซนได้นะคะนะเราก็ตัดผ้าออกมาเนาะความกว้างก็ ประมาณ 10 เซนนะคะ ความยาวตรงนี้ก็4 นิ้วนะคะ4 นิ้วเนาะแล้วจากนั้นเราก็จะมา เย็บนะคะ เย็บรอบก่อนโดยการวางผ้าตัวนี้นะคะ วางตัวนี้เนาะสำหรับมือใหม่นะคะ ลองมาดูนะคะว่าทำแบบง่ายๆนะคะเนาะ ก็เย็บแบบนี้นะคะ เราก็จะวางให้เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ เส้นตรงตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เย็บนะคะ เย็บตรงนี้เลยนะคะ เย็บตรงรอบนี้เลยนะคะ ตรงมุมนะคะ เราจะ ตรงมุมตรงนี้จะเอาถี่ๆนิดนึงนะคะ เวลาเราขลิบนะคะ จะได้ไม่ขาดนะคะ ส่วนที่อื่นก็เย็บตามปกตินะคะ เฉพาะตรงมุมนะคะ เย็บถี่นิดนึงเนาะ พอเย็บมาถึงตรงมุมนะคะ เราก็จะเย็บถี่นิดนึงนะคะ เดินด้ายถี่นิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขีบตรงนี้นะคะ พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขลิบนะคะขลิบ โดยการ ขลิบตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงกลางเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาขลิบมุมนะคะ ผ้าจะหนานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอัดผ้าวีละเน่นะคะ ผ้ากาววีละเน่จะทำให้ผ้าเขาหนานิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะมุมตรงนี้นะคะขลิบให้พอดีเลยเนาะให้พอดีตรงนี้นะคะ อย่าให้โดนด้ายที่เราเย็บเนาะ ขลิบสี่มุมเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปรีดนะคะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ สี่เหลี่ยมเนาะขลิบเรียบร้อยนะคะ เราก็จับตรงนี้นะคะ ลอดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ลอดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะรีดตรงนี้ก่อนนะคะ รีดให้เข็บเขาลงมาด้านที่เราเย็บเนาะ จากนั้นนะคะเราก็พลิกมาทางนี้นะคะ รีดตรงนี้ไว้ เสร็จแล้วนะคะก็ด้านนี้นะคะ แยกนะคะ แยกตะเข็บตรงนี้เนาะ แยกตะเข็บไว้ก่อนนะคะ รีดไว้เนาะ จากนั้นนะคะก็ พับนะคะ พับเนาะ พับตรงนี้นะคะ ให้เขาอยู่ตรงชนตรงปากกระเป๋าพอดีนะคะ เนี่ยตรงปากกระเป๋าตรงนี้นะคะ พอดีนะคะ จับพลิกมาด้านนี้นะคะ จับพลิกมาด้านนี้นะคะ ด้านนอกเลยนะ ว่าได้พอดีไหมสวยไหมนะคะ ดูว่า ขนาดเท่ากันไหมนะ เช็คดูตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้เตารีดนะคะ รีดนะคะ ตรงนี้เนาะ เขาจะอยู่ปิดช่องรูนี้พอดีนะคะ ช่องกระเป๋าที่เราเย็บไว้นะคะ จะประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็ใช้ผ้าที่เรา ตัดสี่เหลี่ยมไว้นะคะอัดผ้ากาวนิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อให้เขาดูแข็งแรงนะคะนะ จากนั้นก็จะเอาชิ้นนี้วางนะคะ ที่เรารีดเรียบร้อยเนาะ วางตรงนี้ไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปเย็บนะคะ เย็บตรงนี้เนาะ เย็บให้ติดกันนะคะ ใช้เข็มหมุดกลัดไว้ก่อนนะคะ กลัดตรงกลางไว้ก่อน ตรงนี้ก็จับกลัดไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเย็บนะคะ โอเค เดี๋ยวก็ไปเย็บรอบข้างล่างเลยนะคะ รอบตรงนี้เลยนะคะ เปิดเย็บข้างในด้วยนะคะ มาดูวิธีเย็บกันนะคะ วิธีเย็บด้านล่างนะคะ ด้านล่างตรงนี้เราจะเย็บนะคะ เย็บล็อกไว้เนาะ ไม่ให้เขาปิ้นออกมานะคะ เวลาเย็บก็ให้เย็บนะคะ ตรงใกล้ๆกับรอยเดิมที่เราเย็บไว้นะคะ หมุนผ้านะคะ หมุนผ้า เย็บ ด้านริมตรงนี้ด้วยนะคะ ริมตรงนี้เนาะ เย็บตัดมาเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเล็มตะเข็บตรงที่เราเย็บเนาะ เล็มตะเข็บแล้วก็นำไปโพ้งนะคะ ตรงนี้เราจะนำตะเข็บไปโพ้งนะคะ ไปโพ้งให้รอบสี่เหลี่ยมเนาะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำไปรีดนะคะ ตรงนี้ก็จะเย็บไว้เนาะ ปิดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปรีดนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋านะคะ กระเป๋าหลอกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราเย็บนะคะ เราเจาะมันเป็นกระเป๋าหลอกนะคะ ในก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็จะไปโพ้งนะคะ ให้รอบเลยนะคะ หลังจากที่รีดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กระเป๋าก็คือล้วงไม่ได้นะคะ หลอกเอาเนาะ เป็นกระเป๋าหลอกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ